เฮโดสวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้นี้ไลฟ์แล้วก็พอดีพี่มารับนะคะ ก็แบบว่า อายิ้มค่ะ เมื่อกี้ไลฟ์แล้วพอดีว่าพี่มารับใช่ปะทุกคนก็เลยแบบว่ารีบมากนะคะ แล้วก็มีหลายคนมีเพื่อนที่อยากจะเข้ากล้องใช่ไหมแต่ก็เลยจะเปิด เขาเรียกว่าเปิดไลฟ์ให้ คนได้เข้ากล้องค่ะแต่ก็เลยมาเปิดรออีกเมื่อกี้เตยแบ่งปันถึงเรื่องไหน มีเรื่องเกี่ยวกับการนั่งสมาธิเนาะเดี๋ยวเตยแบ่งปันไปด้วยเลยหายใจเข้าลึก ในเรื่องการนั่งสมาธิเนี่ย คือ คนจะถามเตยเยอะมากเนาะกับตั้งแต่ทำเพจศีลธรรมมาเนี่ย มันไม่ได้มีคอร์สที่สอนในเรื่องของการนั่งสมาธิเลย แล้วคนก็จะถามเยอะมากใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่า ดีหน่อยว่าคุณครูพลอยไพรินอินสไปร์เนี่ยก็ทำคลาสสมาธิจูนซอสมาพอดีเนาะก็ให้หลายคนก็ลงเรียนกับครูพลอยสมาธิจูนซอสหรือว่า อาจารย์บัณฑิตก็จะมีหลายคนก็จะนั่งใน แนวของอาจารย์บัณฑิตใช่ไหมล่ะคะแล้วก็เลยมีคนก็เลยแบบว่าอยากรู้ว่าเตยนั่งยังไงใช่ไหมคะจริงๆเตยคนถามเยอะเตยเรื่องเนี้ยเนาะแล้วเตยก็ ถามซอสนะถามซอสเพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่า คือ จะบอกว่าไงดีอะ เดี๋ยวจะมีบทย่อยให้เข้าไปฟังว่าที่มาที่ไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเตยก็ถามซอสแหละว่าจะให้สอนยังไงหรือเปล่าอยากให้สอนไหมมันก็มีแบบว่าตอนที่ทำ Manifest Power จวด Manifest Power จวดเนาะมันจะเป็นรอบสดใช่ไหมคะจริงๆในคิวเนี่ยไม่ได้ ในคิวที่ ไอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะขึ้นสอนนะไม่รู้ยังไงพอดีว่า คุณสัจธรรมแปลให้แล้วเนี่ยอยู่ดีก็ให้เราขึ้นเป็นสอนคนนั่งสมาธิใช่ไหมคะเราก็สอนในแบบของเราเนาะทุกคน เราก็ทำได้แค่ตอนนั้นแหละ ให้ทำอีกก็คือทำไม่ได้ก็เลยแบบว่าอาจจะมีเดี๋ยวจะทำบทย่อยนะทุกคนบทย่อยเนาะอาจจะเป็นเขาเรียกว่า เหมือนเป็นรีวิวและการสมาธิหนามเตยนะคะจะเป็นบทย่อยคือเตยจะตัดมาจากศาสตร์แห่งความมั่งคั่งภาค1แล้วก็ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งภาค2ตัดมาเฉพาะท่อนสมาธินะแล้วก็จะมี manifest จวดๆนะ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่า เป็นบทย่อยเนาะรีวิวสมาธิ ชื่อสมาธิหนามเตย ดีไหมรีวิวสมาธิหนามเตยก็222แล้วกันนะ222 บาทราคาน่ารักไปปะ ราคาน่ารักไปปะ ตัดมาเฉพาะท่อนนี้แล้วกันเนาะทุกคนเพราะว่ามีคนถามมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวเตยตอบคำถามก่อนพอดีมีคนถามเรื่องสมาธิว่า เรื่องว่า เดี๋ยวเตยคิดแป๊บนึง คล้ายๆว่าเราต้องคิดไหมอะบางลักษณะจริตบางคนน่ะถ้าเป็นคนที่ คิดเยอะอะ อันเนี้ย ตอนที่เตยเริ่มไลฟ์อะก็1333นะทุกคนซอยเขา confirm ถ้าเราอะเป็นคนที่ คิดเยอะอะเหมาะที่จะนั่งสมาธิที่มีการไกด์นำไกด์นำคือเป็นเสียงคนนำสมาธิเพราะว่าลักษณะความคิดเราบางทีมันยังเยอะอยู่ แล้วถ้าเรานั่งเองเงียบๆอะ ส่วนมากเราก็เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่หมายถึงว่าความคิดเราอะ มันจะ ไปแบบมั่วทุกคนเข้าใจไหม ก็มีคนถามเตยว่าคิดได้ไหม คือ ทุกคนรู้ไหมอันนี้เล่าเรื่องจิตนะ สมาธิทุกกระบวนท่าไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมหรือการนั่งหรือว่าเขาให้กำหนดลมหายใจหรือกำหนดหรืออะไรก็ช่างอ่ะ คือคล้ายๆว่าจิตเราเนี่ยอยู่ข้างในจิตมันไม่ได้เป็นก้อนหรือเป็นดวงนะ จริงๆมีอยู่ข้างในแต่สิ่งที่ทำให้เราเข้าไม่ถึงจิตอ่ะก็คือความคิดของเราความคิดที่เราส่งออกนอกคิดโน่นคิดนี่เขาเลยให้เราอ่ะกำหนดจิตอยู่ที่บางส่วนอาจจะเป็นตรงนี้ตาที่สามบนหัวกระหม่อม ปลายจมูกหรืออกหรือท้องหรือว่าเดินแล้วให้ดูที่เท้าหรือบางคนที่เคลื่อนไหวร่างกายให้ดูที่มือเพื่ออะไรเพื่อเป็นการกำหนดจิตเราให้เรามีสมาธิณปัจจุบัน เพราะว่า โดยธรรมชาติคนน่ะที่ไม่ได้ฝึกสมาธิเลยอ่ะจิตมันจะมีการส่งออกนอกตลอดเวลาคือมันจะคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนี้อันเนี้ยคือจิตที่มันส่งออกนอกมันเป็นการทำงานของสมองที่มันวนเยอะมากใช่ไหมแล้วลักษณะอยู่ดีๆอ่ะ มันต้องใช้การฝึกสมาธิขั้นหนึ่งที่จะมาเข้าสู่สภาวะที่เป็นสมาธิ ซึ่งหลายคนก็ทำได้นะหลายคนก็ทำได้หลายคนก็ เหมือนอาจจะเคยนั่งมาอยู่แล้วก็นั่งปุ๊บก็เข้าได้เลยอันนี้คือเรียกว่าเป็นคนที่มีของเดิมมาคือมีอริยทรัพย์ที่ฝึกมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งเนี้ยเป็นอะไรที่ดีใจด้วยแล้วก็เสร็จต่อมาเนี่ย จะต้องไม่คิดอะไรเลยไหมหรือว่าอะไรด้วยธรรมชาติความคิดของเรานะเนาะทุกคนอย่างแรกเลยนะถ้าเป็นคนที่มีความคิดเยอะๆอะหายใจเข้าลึกเลยอย่างเงี้ย ก่อนใช้การหายใจเข้าลึกก่อนเป็นการดาวแบบเพราะว่า สังเกต ง่ายๆสวัสดีค่ะพี่ปูสังเกตง่ายๆว่าเวลาที่เราหายใจเข้าลึกอะ จุดนั้นคือเราไม่คิดอะไรสังเกตดิถ้าเวลาที่เราเคยหายใจเข้าลึกอะจุดนั้นคือไม่ให้การเป็นการดาวความคิดลงน็อกสมองก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเรานั่งนิ่งๆเลยเฉยๆอะไม่ได้ไม่เป็นไรนะไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรเพราะว่า เตยเองอะตอนที่มาฝึก เขาเรียกว่าฝึกศีลธรรมอะเตยก็จะเป็นคนที่ ชอบการตื่นเช้ามาเตยจะฟังจูนจิตนานมาก ฟังแบบเป็นชั่วโมงเลยนะจูนจิตนี่จะมีเป็น playlist แล้วโปรแกรมจิตจูนจิต แล้วก็เวลาที่สมาธิอ่ะเตยก็จะนั่งแบบนำสมาธิที่เตยบอกว่าเตยชอบฟังจูนจิตของอับราฮัมฮิกอย่างเงี้ยคือทุกคนจะฟังของใครก็ได้นะ บางคนก็ชอบฟังที่ว่าเสียงคุณตู่ใช่ไหมที่บอกไม่ต้องคิดอะไร อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือบางคนก็ฟังเสียงนำอาจารย์บัณฑิตอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเอาที่เราอ่ะถูกจริตเลยแล้วก็บางครั้งอ่ะโดยเรานั่งนิ่งๆความคิดแล้วมันอาจจะเยอะให้นั่งฟังให้ฟังเป็นเขาเรียกว่าเสียงนำสมาธิแทนอย่างเงี้ยก็ได้มันก็จะไกด์เราอย่างน้อยอ่ะความคิดเรามันจะไดเรกไปแล้วบางคนบอกว่ามันต้องสรุปมันต้องคิดหรือมันไม่ต้องคิดอย่างแรกอ่ะ ให้มันแบบต่ออย่างน้อยนะเอาจริงๆณตอนที่เราอ่ะฟังเสียงนำสมาธิแล้วเราสามารถที่จะไดเรกความคิดเราอ่ะไปตามที่เขาบอกว่าคิดถึงอย่างนี้ไปภาพนี้รู้สึกถึงตรงนี้นั่นคือเป็นการฝึกสมาธิเราแล้วนะเราจะเริ่มแบบเป็นการแบบว่าสมองเราเริ่มมาโฟกัสที่แบบตามที่เขาบอกว่าอย่างนี้มาอย่างนี้แล้วมาตรงนี้อันนั้นอย่างเงี้ยก็คือสมาธิแล้วก็ฝึกอย่างนั้น เพราะว่าส่วนมากในเวลาที่เสียงนำสมาธิอ่ะส่วนมากเลยนะส่วนมากมันจะประมาณ10กว่านาทีเนาะ10-20 นาทีใช่ไหมคะ มันจะมีเสียงนำขึ้นมาก่อนว่าหลับตาไม่ต้องคิดอะไร หรือบางทีบางคนเขาอาจจะให้จินตนาการภาพเห็นภาพคุณสำเร็จหรืออะไรก็ช่างอ่ะแล้วสุดท้ายตอนท้ายมันก็จะมีให้เงียบใช่ไหมให้เงียบประมาณตอนท้ายอาจจะ5นาทีหรือ10นาทีแล้วแต่คลิปอ่ะ คือตอนนั้นมันก็ฝึกสมาธิเหมือนกันเหมือนเขา calm down direct ความคิดเรามันก่อนพออะไรแล้วเขาก็จะให้เรานิ่งจุดนั้นเราก็ฝึกต่อได้ในการที่แบบลองฝึกแบบ นิ่งสิให้จิตนิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการทำได้แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดแล้วบางคนก็จะมี บอกว่านั่งไม่ได้ใช่ไหม คืออย่าไปโฟกัสจุดนั้นหมายถึงว่าอย่าไปโฟกัสว่าเรานั่งไม่ได้ถ้าเราบอกว่าเรานั่งไม่ได้อะ เราก็จะนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้อยู่แบบนั้นเพราะว่าความยิ่งใหญ่มันอยู่ในตัวเราเราบอกตัวเองแบบไหนเราจะได้แบบนั้นแต่ให้นับแต้มทุกครั้งที่เราทำได้ว่าอ๋อวันนี้นั่งได้แล้ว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 เตยก็เป็นตอนที่เตยนั่งแรกๆอะว่า นั่งก็แบบ เหมือนบางทีนั่งไปตลอดชั่วโมงแบบ ไม่มีสมาธิเลยก็มีแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ช่างมันถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่านั่งแล้วรู้สึกไม่เป็นสมาธิหรือคิดนู่นคิดนี่หรือว่าไปคิดเรื่องที่ไม่ชอบเนี่ยควรต้องฝืนตัวเองนั่งต่อหรืออะไรไหมก็คือลุกไป ฟังเพลงไปอะไรไปทำอันอื่นให้มันไต่ step อารมณ์ขึ้นมา flow บนก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมานั่งสมาธิแต่การนั่งสมาธิอ่ะข้อดีก็คือมันจะทำให้ คือเราจูนแล้วไงมันเหมือนมันจูนปรับเทียบความเป็นคลื่นของความเป็นซอสแล้วอะค่อนข้างจะอยู่ flow บน เวลาที่เราออกมาใช้ชีวิตข้างนอกอะต่อให้มันจะเกิดความวุ่นวายอะไรข้างนอกนะจิตเรามันจะนิ่งมาก นิ่งคือจิตมันมีสมาธิคือมันจะไม่ไหลไปตามข้างนอก ต่อให้ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง เราจะได้เป็นแต่ผู้ดู ผู้ดูไม่ใช่ผู้เล่น ผู้ดูผู้รู้แต่ไม่ได้เป็นผู้เล่น ชอบเสียงคุณตู่นำใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่อีทสวัสดีค่ะ พี่ปูมีเสียงน้ำตกเป็น background ดีจัง นั่งสมาธิ <laughs> นั่งสมาธิไปด้วยเลย พี่ฟังอันนั้นอยู่ใช่ไหม ไม่ต้องคิดอะไร ปล่อยใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเสียงแฟนเราหรือเปล่า เราก็เลยไม่ชอบฟัง เพราะว่าเราได้ยินเสียงเขาทุกวันอยู่แล้วไง <laughs> ครับ แต่เราจะ มันก็แล้วแต่คน มันแล้วแต่ flow ของเตยอ่ะก็เป็น ของเตยอ่ะก็จะเป็น มันเปลี่ยนตลอดอ่ะไม่ได้นิ่งอยู่กับอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัดให้แล้วนะกลุ่มนั่งสมาธิ ตัดอะไร ตัดอะไรคะคุณตู้ อุ๊ย น่ารักจัง คุณสิริการน่ารักมากเลยแค่บอกว่า อะไรนะ เหมือนจะทำบทย่อยหรืออะไรปุ๊บเขาก็ตัดให้ทันที คุณสิริการนี่คือแบบ เตยก็เรียนรู้จากเขานะ มันเป็น balance แบบสองขั้วพลังงานเนาะเหมือนยินกับหยาง เตยเนี่ยจะมีความเป็น คล้ายๆมี type ของความเป็นชาว inspire สูงมากเนาะก็คือ จะจูนอย่างเดียวเลย ถามว่ามันได้ผลไหมมันก็ได้ผลนะจูนจะไม่ทำอะไร แต่ว่าเตยก็มาฝึกการ balance คือเรียนรู้จากคุณสิริการด้วย คุณสิริการก็มาเรียนรู้จากเราด้วย เพราะว่าคุณสิริการเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ สุดยอดมากในเรื่องททท แล้วข้อดีคือมันจะเร็วในการที่ จูน inspire ไอเดียจากซอสอะเพราะว่าตอนที่คุณสิริการเนี่ยเขา ทำเพจปีแรกอะ คอร์สเขาคลอดเร็วมากทุกคนเหมือนตอนแรกทำสัจธรรมแปลให้เพิ่ม แล้วก็ทำสัจธรรมอ่านง่ายๆ แล้วก็ทำบทสวดเงินไหลเข้า แล้วก็ทำเล่าเรื่องการเงินใหม่ให้ชีวิต แล้วก็ทำ22สัจธรรมนำพาชีวิตเจริญ จนเหมือนประมาณว่า เตยได้เบรกเขานะ คือมันอ๋อ แล้วก็ทำ Rapid Manifest คือจวดมาก ถ้าไม่นี่เขาจะจวดมาได้เยอะกว่านี้อีกมากเลยนะ เตยก็เลยบอกว่าให้ทำแบบเหมือนเป็นคอร์สใหญ่ไปเลยทีนึงที่ทำเหมือนแบบสอนทีเหมือนเป็น mentor program ไปเลยช่วงปีที่ผ่านมาก็เหมือนเป็น mentor program เลยนะ ที่แบบตั้งแต่กฎแรงดูดการเงินจนถึง Be Source ใช่ไหมคะ จนถึง Manifest จวดๆเนาะทำเป็นเหมือนเป็น mentor program แบบยาวอ่ะ ยาว train ยาวอะไรอย่างเงี้ย เขาจะแล้วเตยก็เรียนรู้จากเขานะในเรื่องนี้เพราะแต่ก่อนเตยจะเป็นคนที่อุ๊ย คุณกมลทิพย์มาแล้ว เดี๋ยวเอาคุณพูดรอคุณกมลทิพย์นะเนี่ย เตยก็ได้เรียนรู้จากเขาในการแต่ก่อนเตยจะเป็นคนที่มีแต่ความคิดอะแต่ไม่ลงมือทำเลยตลอดชีวิตนะเตยก็มาฝึกในการที่เห็นคุณตู่ทำนั่นแหละก็เราก็ฝึกอย่างเช่นวันนี้เราตกผลึกเรื่องนี้แล้วก็เอามาแบ่งปันแบบเป็นไลฟ์สั้นๆก็ได้15นาทีหรือ30นาทีหรือว่าเราคิดอยากตัดคลิปวันนี้เราก็ทำหรือเราคิดว่าเราอยากเปิดคอร์สนี้เราก็เริ่มเปิดเป็นมินิคอร์สก่อนก็ได้มันจะได้แบบไม่ได้มีแต่ความคิดจนไม่ได้ลงมือทำอะทำแบบทีละนิดนิดเดียว นิดหนึ่งก่อนก็ได้จริงๆคนที่นั่งแล้วเข้าสมาธิยากไปเดินหรือทำอย่างอื่นใช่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 มันจะเป็นการยกไว้ นะยกไว้เดี๋ยวให้คุณกมลทิพย์เข้ากล้องก่อน ตึ้งตึง อันนี้พูดรอนะนี่พูดรอคุณกมลทิพย์เข้ามา
Hello welcome โอ้ยดำ ดำดำดำ
เฮ้ยหุ่นดีนะเนี่ยเซ็กซี่หุ่นดี
Hello welcome
พาเที่ยวทะเลเป็นไงบ้างรีวิวหน่อยเร็ว
รีวิวเหรอตอนนี้อยู่เกาะล้านพัทยา อ่ะเล่นน้ำแบบ ประสบการณ์ใหม่คือไม่เคยมาแล้วแบบเป็นทะเลที่แบบ ไม่เหมือนที่พัทยามันเป็นแบบมันใสอ่ะไม่เคยมา แล้วที่นี่ก็คือแบบแต่งตัวฟรีสไตล์ได้เลยแบบ
ใจด้วย นี่อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละได้ทุกอย่าง
ได้ข่าวว่าได้แบบ ได้ทุกอย่างรัวๆเยอะมากใช่ไหม
ได้ มีสัญญาณไหม ก็ ถามว่ามันมี contrast ไหมก็มีแต่อยู่ที่ว่าเราตั้งจิตว่าเราต้องการอะไรอ่ะ เออแค่แบบพอมี contrast เข้ามาปุ๊บเราก็เหมือนแบบ สงบสติอารมณ์กับตัวเองอย่างที่หนามเตยทำอ่ะที่ว่าอะไรนั่งสมาธิก็ได้หรือว่าแบบฟังคลิปอาจารย์บัณฑิตคอยครูรุ้งอะไรพวกนี้ก็ได้ที่พีทำก็คือเป็นแบบฟังเหมือนแบบ คำสั่งจิตที่ลงใน TikTok อ่ะได้เห็นไหมที่ว่าเอาไปลงไว้อ่ะเออประมาณนั้นฟังซ้ำๆแล้วก็แบบ นั่งสมาธิแล้วก็ ที่ครูลุงทำเป็นอะไรนะ เกี่ยวกับนั่งสมาธิอ่ะที่ตีอะไรนะตีขันอ่ะเอออันนั้นก็ใช้ได้ คือมันก็อยู่ที่เราอีกอะว่าเราชอบแบบไหนแล้วก็ไปหาเขาเรียกอะไรจุดโฟกัสของตัวเองอะเวลาแบบ มีเจอ contrast อะเออ แล้วแบบแล้วก็นึกแล้วก็คิดสิ่งที่อยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้มา ฟรีนะคะฟรี ได้ตังค์ด้วย
ยอดเยี่ยมดีใจด้วยนะ
ของเยอะค่ะ ของ
หุ่นดีเลิศมากยอดเยี่ยม เนี่ยแหละหุ่นนางแบบ
ก็เกิดมาจากการอะไรนะ manifest อะที่แบบว่าอยาก อะไรอย่างเงี้ย
ดีใจด้วยนะสวยเลิศ
ได้ทุกอย่างสมใจนึกแล้วก็แบบ ตอนนี้คือเหมือนแบบ ต้องกลับมาทำงานใช่ไหมแล้วแบบมันเป็นงานที่แบบใหม่แล้วแบบเราไม่รู้อะไรไงเออแล้วแบบ ก็นั่นแหละตั้งจิตก่อนออกมาทำงานว่าแบบขอให้แบบ เจอแต่ลูกค้าดีๆได้เงินอะไรประมาณนี้คือแบบพูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองอะแล้วแบบเวลาใครพูดอะไรก็คือก็ปล่อยปล่อยเขาไปอะเออ
อุ้ยเก่งมาก
แล้วเหมือนแบบ เออแล้วเหมือนแบบ เขาอิจฉาเราเธอ
สวยสวยสวย
เออก็เมื่อวานนี้ใช่ไหมเราออกมาเที่ยวใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเราก็มีรองเท้าคู่หนึ่งลูกค้าซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็เอามาใส่เหมือนเขาไม่เคยเห็นอ่ะ แล้วเขาบอกว่าเราเป็นมาดามใส่รองเท้า
ใช่เขาพูดถูกแล้วเราเป็นสิ่งนั้น
เออ คือแบบแทนที่แบบเราเป็นคนใหม่จะอิจฉาคนเก่าถูกไหมแต่ทำไมคนเก่ามาอิจฉาเราที่เราได้แบบได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
เออ
งงครับผมอะไรก่อน เออนั่นแหละก็นั่นแหละก็
พกไวพกไวเบชั่นไปทุกที่
นั่นแหละแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากส่งความรักให้กับเขาอะเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เราไปเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้ถึงเราจะอธิบายไปเท่าไหร่ก็ มันก็ไม่มีประโยชน์ก็อยู่ที่เราปรับของเราเอง
เราก็ เราก็หลั่นล้าไปกับข้างในของเราได้เลยเนาะแล้วก็ตัดตรงนั้นออกไปได้เลย
ใช่เรา ใช่เราก็ไปเรา enjoy now ทุกวินาทีอยู่แล้วแล้วก็แบบ ก็หนึ่งวินาทีก็คือเป็นอดีตไปแล้วเราก็ไม่สนใจแล้วก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่ตลอดใครจะว่าอะไรก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่ตัดฉับแล้วไปต่อ
โอเค เออเลิศมากดีใจกับนุ่มนิ่มด้วยนะ
และนั่งสมาธิก็ นี่แหละก็ฝึกฝึกอยู่อย่างนี้แหละแล้วมันก็จะได้แบบ ก็คิดในสิ่งที่เราต้องการเอามันก็เท่านั้นแหละพอเราไปคิดในสิ่งที่มันไม่ต้องการมันก็เข้ามาอีกไงเออก็เหมือนช่วงที่ว่าอะไรนะที่มาทำงานใหม่ๆอ่ะเราไม่ต้องการให้แบบคนมานินทาหรือว่ามาว่าเราเขาก็มาว่าเราอยู่นั่นนะแต่พอเราเปลี่ยนทัศนคติใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่ใส่ แบบเป็นความรักขอบคุณเขาไปขอบคุณรัวๆขอบคุณสถานที่ขอบคุณคนที่ให้งานอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็แบบ มันก็เหมือน ดีขึ้นอ่ะเออมันก็ดีขึ้นมันก็นั่นแหละเปลี่ยนที่ตัวเราเองนั่นแหละ
เยี่ยมเยี่ยม
โอเค
ดีใจด้วยนะ
คิดถึงนะ
เออรักดีใจด้วย
enjoy อยู่ ไม่ได้ไปไหนเลย รักรัก
เออคิดถึง
ได้ทุกอย่างสมใจนึกแบบ
จ้าจ้า
อะไรก่อนแบบได้ไปโรงแรมที่แบบอยู่ตึกสูงมีสระว่ายน้ำได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือเราอาร์คไว้หมดแล้วแล้วแบบ ฮะอะไร <laughs> อย่างที่พิมพ์ไปในคอมเมนต์ที่ว่าอะไรนะ ว้าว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 จะไม่รู้จะว้าวยังไงแบบมันแบบ ไอ้สิ่งที่เราคิดไว้อะมันมาปรากฏตรงหน้าแบบ ใช่แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> เข้าใจใช่ไหม เออฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
เข้าใจเข้าใจมาก รู้เลยว่ามันเป็น process นุ่มนิ่ม
ฝรั่งหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นสร้าง
ใช่แล้วเราอาร์คไว้เออใช่ใช่ตอน2-3 ปีนั้นคุยกับพี่นัทอยู่ว่าเราไปเล่นแอปใช่ไหมเกี่ยวกับฝรั่งหาคู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยได้เหรอ เออโอเคนุ่มนิ่มเตยต้องไปแล้วเตยต้องไปแล้วเตยจะต้อง
โอเค
เดินทาง
ไปแล้วเหมือนกัน โอเคนั่งสมาธิแล้วก็คิดในสิ่งที่ตัวเองต้องการโอเคนะทุกคน I love you รักทุกคนนะไม่ได้ไปไหนเลย enjoy อยู่ตอนนี้สนุกมาก
โอเคเอาบ๊ายบาย
แล้วก็ เดี๋ยวตอนแรกอะฝนมันตกเราก็บอกว่าทุกที่ที่เราไปอะเปิดกว้าง โปร่งโล่งสบายแล้วก็เป็นแบบ private ก็คือคนก็ไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้คือแสงพระอาทิตย์ออกคืออะไรก่อนงง
เออเลิศเลิศหนึ่งคนจูนมีผลต่อทุกสรรพสิ่งโอเคไปแล้วนุ่มนิ่ม
เข้าใจไหม เออเออโอเคบาย เอา ออกออก
ทุกคนพอดีว่าเดี๋ยวเตยต้องไปแล้วเนาะมาไลฟ์สั้นๆแบบว่า ส่งพลังงานให้เพราะว่าพอไม่มาไลฟ์คนถามเยอะมากใช่ไหมมาโผล่หน้าทุกคนเดี๋ยวเตยจะไปแล้วนะคะมาทีละสั้นๆเนาะก็ดีใจกับนุ่มนิ่มด้วยคือเตยแบบรู้ว่านุ่มนิ่มอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบทะเลมาก จะเป็นคนที่ชอบทะเลอยากไปทะเลแล้วก็ชอบไปเที่ยวมากแล้วเรารู้ว่ามันเป็นการอาร์ตของเขาที่ทุกอย่างแบบ ซอจัดสรรให้เขาเนาะให้เขาได้ไปเที่ยวทุกที่ที่เขาอาร์ตไว้แล้วก็จัดเรียงเขาก็เล่าว่าเหมือนเขาก็ได้รับแบบ ทุกสิ่งที่เขาปรารถนาเยอะมากเพราะว่าช่วงนี้เขาก็เที่ยวรัวๆ happy ดีดามีความสุขก็ดีใจกับนุ่มนิ่มด้วยเนาะ เพราะว่าทุกเราก็คือผู้สร้างประสบการณ์ให้กับชีวิตตัวเองแล้วนุ่มนิ่มเขาเป็นคนที่แบบ manifest เร็วอยู่แล้วอะทุกเรื่องตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ดีใจกับเขานะคะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเตยไปก่อนนะ